สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวถุงมือ PAN นะครับ แต่ไม่ใช่ PAN ตัวท็อป ไม่ใช่คลาสสิกแชมป์ไม่ใช่ตัว ใหม่นะครับ เป็นตัวใหม่แหละ แต่เป็นตัวราคา 650 นะครับ ดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ 650 จะออกแบบคล้ายๆตัวคลาสสิกแชมป์ครับ ประมาณนี้ครับ ดูนิ้ว นิ้วจะเป็นนิ้วกลมนะครับ การตัดต่อแบบนี้ครับ ตัวนี้ไม่มี finger safe นะครับ ไม่มี finger safe สายรัดข้อมือก็จะ เป็นแบบตีนตุ๊กแกแบบนี้ครับ นี่นะครับ สายรัดข้อมือ ก็จะเป็นประมาณนี้ โซนชก มันไม่ใช่เป็นโฟมนะ มันไม่ใช่เป็นโฟมนะ ดูนะ มันไม่ใช่เป็นโฟม มันเป็นยางนะครับ คือมันเป็นยางครับ ดู ดูนะครับ มันเป็นยาง ตัวหลังมือเป็นยางครับ แต่โฟมนี่หนา 4 มิลนะครับ โฟมนี่ดูแบบหนาหนาพอสมควรเลย หนามากครับ โฟม ดูครับการตัด ตอนนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นนิ้วกลมนะครับ รุ่นนี้นะครับ650 บาทนะครับ ดู เขาจะเขียนมาว่า เป็นการตัดต่อ ข้อต่อนิ้วครับกับหลังมือนะครับ ดูนะครับ น่าจะเป็นตรงนี้แหละ คุณภาพก็น่าจะดีประมาณหนึ่งนะครับ เราก็ต้องยอมรับว่า PAN หลังๆมาเริ่มทำถุงมือมีคุณภาพ เริ่มทำถุงมือดีมากเลยครับ PAN และราคาตอนนี้ไม่สูงมากครับ มีให้เลือกใช้มีตัวท็อปด้วยนะครับ ตัวท็อปราคาก็จะประมาณ 1,990 นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายตัวบ๊วย เอาง่ายๆว่าเป็นตัวบ๊วยเลยนะครับ ดูที่ ตรงนี้จะเป็นการตัดเย็บแบบหมดเลยครับ ดูง่ายๆว่ามันไม่มี finger safe ครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะลอกออกได้เป็นการ มีตะเข็บเย็บแบบนี้เลยนะครับ สีสันก็สวยสวยเลยนะครับ สวยอยู่ คือตัวนี้จะมีสีดำ สีแดง สีดำ แดง ตัวสีเขียวนี้แล้วก็สีฟ้าครับ สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นรูปแบบคล้ายๆกัน แต่ตรงนี้จะเป็นนิ้วแบนครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งจะเป็นราคาเท่ากันจะมี finger safe 4 นิ้วครับ แล้วก็แต่ก็ไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ในสำหรับ PAN ตัวนี้ครับ น่าจะเพิ่ง ออกมาใหม่ครับ นะครับ เหมาะสำหรับการเล่นหญ้าเทียม หรือเป็นน่าจะเป็นเหมาะกับถุงมือใส่ซ้อม ได้ครับ คุณภาพ ก็อยู่ขั้นถ้าเป็นให้คะแนนผมอยู่ให้ประมาณ 7-8 คะแนนเลยนะครับ คุณภาพสำหรับรุ่นนี้นะครับ ดูครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ PAN ดูครับความหนา ดูความนุ่มนะครับ ดูครับ หนาอยู่นะครับ ดูครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูครับ อันนี้เป็นไซส์9นะครับ ผมซื้อมา ในราคาส่วนลดด้วยนะครับ นี่ครับสายรัดเป็นตีนตุ๊กแกครับ น่าจะสวยอยู่ครับ เหมาะสำหรับการเล่นหญ้าเทียมมากเลยครับถุงมือรุ่นแบบนี้ครับ คือเราไม่ต้องพะวงกวนนิ้วมือมันจะหน้ามือมันจะลอกครับ ผมก็อาจจะไม่มีความรู้ในการรีวิวถุงมือนะครับ แต่ผมก็ ยอมรับว่าใช้ถุงมือและเจอมาแบบนี้ก็น่าจะ ดีพอสมควรแล้วครับ เจอแบบดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะดูแบบการตัดเย็บแบบนี้เป็นตะข่ายนะครับ อันนี้ซื้อมาใช้เองนะครับ ซื้อมาใช้เองด้วยนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูว่ามัน มีถุงมืออีกแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่มีราคาถูกลงมาแล้วนะครับ สามารถเข้าถึงได้ง่ายด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีทุนสูงๆอยากใช้ตัวท็อปก็ ลองมาดูเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวท็อปให้ดูครับ รุ่นคลาสสิกแชมป์นะครับ ติดตามกันไว้นะครับ ตรงนิ้วจะเป็นแบบนี้นะครับ การตัดเย็บ นะครับ ดูนะครับ ไงก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยว มีรุ่นใหม่เข้ามา เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ